มาแล้วลูกเอ้ยมาแล้ว กับข้าวมาแล้วลูก อาหารมาแล้ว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  อาหารของพวกหนูมาแล้วค่ะ เอาลูกอ่ะ อุ้ย เมื่อวานแบกเอาใบ เมื่อวานแบกเอาใบ ผงชูรส เม็กซิกัน <coughs> คะน้า เม็กซิกันคะน้านะคะทุกคน หรือว่าเขาเรียกอะไร แบกมาให้ต้องแบกเบ้อเร่อเลยเหลือแต่ก้านทุกคนเดี๋ยวเอาให้ดู เป็นพวกผักต้มผักอะไรที่เหลือ ก็จะเอามาให้ค่ะต้นกล้วย ต้นกล้วยนี่สำคัญมากเลยนะคะตอนเราเอาให้เขาตอนเราสับให้เขาใหม่ๆอ่ะเขาจะยังไม่ทานเขายังไม่กินนะคะทุกคน พอเขาเน่าเปื่อยแล้วเขาถึงจะกิน คือมันก็ช่วย ให้เขามีอาหาร ได้ตลอดค่ะเดี๋ยววันนี้จะมาแบกให้เขาอีก มาแบกต้นกล้วยวางไว้ตามมุมอ่ะทุกคน ให้เขามีอาหาร เพราะส่วนมาก จะเป็นปลากินพืชนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เอาปลาคาร์ฟมาลงด้วยค่ะ ก็คงจะให้เขาอยู่ในนี้แหละ ทันเขาไหมลูก อ้าว ใบกล้วยเขาก็กินนะใบที่ไม่แก่จนเกินไป ต้นกล้วยที่เราตัดเอาเครือเขาออกไปแล้วอ่ะ เราก็เอามาโยนให้เขา วันเสาร์คนงานถึงจะมาทำงานค่ะ วันนี้ก็เลยยังมีเวลาอยู่ เพราะว่าพาเขาไปถางป่ายูคาเขาเหนื่อยกัน เขาขอพัก โอเคค่ะทุกคน แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ